ราคานี้นะคะต้นทุนในการทำงานอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ วันนี้แพ็กเกจนี้นะคะ เป็นแพ็กเกจเขาเรียกว่าหลบฝนนะคะ เป็นแพ็กเกจหลบฝนนะ ตรงนี้ที่ร้านแม่นี้คือแบบว่าถ่ายพรีเวดดิ้งสวยมากรับประกันเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าใครอยากทราบสไตล์ตัวเองนะคะ ต้องมาพรีเวดดิ้งก่อนนะ เราจะได้รู้ว่าเราสวยแบบไหนสไตล์ไหนสายเดี่ยวไหลล้ำเกาะอกได้ใส่หมดทุกอย่างเลย ตอนนี้ที่ระยองมรสุมเข้าค่ะที่รัก <laughs> ตอนนี้มรสุมเข้า วันนี้แม่ก็เลยจัดโปรแบบว่าแรงสุดพลังหายห่วงเลยนะคะ คือแบบว่าติดแบบว่าจรวดเลยนะ วันนี้ถ่ายในสตูดิโอนะ แพ็กเกจนี้ให้ใส่ชุดนะคะสองชุดสองแบบสองสไตล์ ทุกแบบทุกสไตล์เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ เป็น character ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะ หน้าตาคุณก็จะได้เปลี่ยนด้วยนะคะ ทรงผมคุณก็เปลี่ยนด้วยนะคะ บุคลิกคุณก็เปลี่ยนนะคะ ทุกอย่างคุณเปลี่ยนหมดนะสวัสดีนะคะ ทุกคนที่เข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อ่านไม่ทันนะ <laughs> เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนนะคะ คือคนข้างรักพลัง in love นะคะ เข้ามามุงกันตรงนี้นะ ตรงนี้ Princess Bride สายดูแลนะคะ สายเกี่ยวกับด้านการแต่งงานนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ พลังสีชมพูมาอยู่ตรงนี้นะ แพ็กเกจนี้นะ แม่จะเล่าให้ฟังว่าแพ็กเกจนี้อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้แม่จัดให้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เห็นใครๆก็บอกว่าคนละล้อ
แพ็กเกจนี้จะมีชุดในการเปลี่ยนใส่ถ่ายทำในสตูดิโอสองแบบสองสไตล์ทุกแบบทุกสไตล์เปลี่ยนใหม่หมดเลย แต่งหน้าทำผมให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีรูปถ่ายให้ด้วยนะคะที่รักมีรูปถ่ายให้ด้วยนะ จะมีรูปถ่ายให้จากแลบปิดนะคะ บางคนงงสงสัยอีกแล้วจากแลบปิดคืออะไรแม่แลบปิดคืออย่างนี้ สมัยก่อนแม่ทำงานอยู่ในซอยทองหล่อเนาะเป็นพนักงานนะคะ เสร็จแล้วแม่ก็จะรู้ไงแม่ก็จะรู้ไงที่ไหนอัดรูปสวยนั่นโน่นนี่แลบไหนอัดรูปสวยแลบปิดนี่เขาจะไม่มีขายทั่วไปในนงในเน็ตหาไปเถอะหาไปนะคะปกติหนูเคยเห็นอันนี้ใช่ไหมเคยเห็นเอ่อคือที่เขาอัดขยายรูปใช่ไหมที่เป็นจัมโบ้จัมโบ้ทั่วไปอ่ะเออนะคะที่อัดขยายจัมโบ้จัมโบ้ทั่วไปเนี่ยก็คือเครื่องอัดขยายเข้าราคาประมาณล้านต้นๆแต่ของแม่เนี่ยจากแลบปิดนะคะอัดขยายรูปเนี่ยนะคะราคานะคะเครื่องของเขาเนี่ยราคาสิบสามล้านบาท
ให้อะไรตอบแทนก็ตอบแทนมาสปัญหาได้นะสรุปจะเอาไม่เอา